33 25 34 ส่วนสูง 165 เซนติเมตร น้ำหนัก 53 กิโลกรัม ความสามารถพิเศษรำไทย คติพจน์ประจำใจ คนดีสำคัญกว่า ทุกสิ่ง องค์การบริหารส่วนตำบลอีป่าส่งเข้าประกวด
สาวงามหมายเลข 4 นางสาวระดาพรสารบุญ ชื่อเล่นน้องออย น้องออยเกิดวันที่ 20 มีนาคม 2545 อายุ 21 ปี สัดส่วน 32 24 33 ส่วนสูง 165 เซนติเมตร น้ำหนัก 42 กิโลกรัม ความสามารถพิเศษ วาดภาพ ฟ้อนรำ คติพจน์ประจำใจ ความสำเร็จอยู่ไม่ไกลหากมุ่งมั่นตั้งใจไปให้ถึง องค์การบริหารส่วนตำบลดู่ส่งเข้าประกวด
สำหรับท่านผู้ชมที่จะให้กำลังใจเรื่องของขวัญใจประชาชนนะครับ มอบไปได้เรื่อยๆเลยครับ มอบได้เลยครับ พอน้องเข้ายืนที่ก็สามารถที่จะมอบได้นะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่เราสามารถที่จะ นำไปนับคะแนนได้เลยนะครับ เจ้าหน้าที่ประจำน้อง ผู้เข้าประกวดหมายเลข 5 นางสาวจุฑามาศทองบุตร ชื่อเล่นว่าน้องผักแป้น เกิดวันที่ 12 กันยายน 2543 อายุ 23 ปี สัดส่วน 34 25 35 ส่วนสูง 175 เซนติเมตร น้ำหนัก 55 กิโลกรัม ความสามารถพิเศษ รำ เดินแบบ ถ่ายแบบ คติพจน์ประจำใจ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น องค์การบริหารส่วนตำบลยางส่งเข้าประกวด
คอยเป็นกรรมการกันนะ นักใจว่าสัตว์
เจ้าหน้าที่ประจำหมายเลขที่รับดอกไม้นำลงไปรับได้เลยนะครับนำลงไปนับได้เลยนะครับ เจ้าหน้าที่เรา
ประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับ ดอกไม้นะคะ ตอนนี้ดอกไม้ก็ยังมีจัดจำหน่ายอยู่นะคะ แต่ถ้าท่านใดสะดวกที่จะมอบเป็นเงินสดได้ ก็จะเป็น 10 บาทเท่ากับ 1 คะแนนนะคะ 100 บาทเท่ากับ 10 คะแนน ดังนั้นท่านใดที่จะมอบเป็นเงินสดที่สะดวกนะคะ ก็มอบให้กับสาวงามได้ค่ะ ก็จะได้รับเงินสดนั้นไปนับคะแนนค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลข 6 นางสาวณัฐนิดาสมปาน ชื่อเล่นน้องณดา เกิดวันที่ 12 กรกฎาคม 2543 อายุ 23 ปี สัดส่วน 34 25 35 ส่วนสูง 176 เซนติเมตร น้ำหนัก 50 กิโลกรัม ความสามารถพิเศษ รำ เดินแบบ คติพจน์ประจำใจ สิ่งแรกที่คุณต้องพูดคือคุณทำได้ องค์การบริหารส่วนตำบลดูนส่งเข้าประกวด
ว่าที่ประกวดอยู่ วัดป่าประชารังสฤษ
ประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับท่านใดที่ ร่วมเชียร์ร่วมเป็นกำลังใจชื่นชอบสาวงามหมายเลขใดนะคะ ก็สามารถที่จะซื้อดอกไม้นำไปมอบให้กับสาวงามที่ท่านชื่นชอบได้ 1 ช่อ 100 บาทเท่ากับ 10 คะแนน 1 ดอกนะคะมูลค่า 10 บาทเท่ากับ 1 คะแนน หรือท่านใดที่สะดวกที่จะมอบเป็นเงินสดนะคะ 100 บาทเท่ากับ 10 คะแนนเช่นเดียวกันค่ะ
สำหรับ ผู้ที่จะมาให้กำลังใจให้น้องได้ยืนก่อนนะครับ ให้น้องเดินหยุดก่อนนะครับ ค่อยมอบนะครับ จะได้ทำให้น้องไม่เสียสมาธิในการเดินให้เขาเดินจบก่อนนะครับสำหรับผู้ที่จะมอบนะครับ เพราะว่ามันจะให้เสียความเป็น รมชาติ ผู้เข้าประกวดหมายเลข 7 นางสาวชนิสราบุญยง ชื่อเล่นน้องโฟกัส เกิดวันที่ 19 สิงหาคม 2551 อายุ 15 ปี สัดส่วน 34 25 35 ส่วนสูง 162 เซนติเมตร น้ำหนัก 45 กิโลกรัม ความสามารถพิเศษรำ คติประจำใจ พูดดีทำดี ย่อมได้ดี องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหัวช้าง ส่งเข้าประกวด
ผู้เข้าประกวดหมายเลข 8 นางสาวนิชาทาบุตรดา ชื่อเล่นน้องนิชา เกิดวันที่ 20 กันยายน 2544 อายุ 22 ปี สัดส่วน 34 26 37 ส่วนสูง 175 เซนติเมตร น้ำหนัก 50 กิโลกรัม ความสามารถพิเศษ รำไทย คติพจน์ประจำใจ อุปสรรคคือแรงผลักดันนำไปสู่ความสำเร็จ เทศบาลตำบลกันทรารมย์ส่งเข้าประกวด
หมายเลข 9 นางสาวชนาการดีโทน ชื่อเล่นน้องทอย เกิดวันที่ 18 พฤศจิกายน 2548 อายุ 18 ปี สัดส่วน 36 28 34 ส่วนสูง 176 เซนติเมตร น้ำหนัก 60 กิโลกรัม ความสามารถพิเศษร้องเพลง คติประจำใจเอาชนะความกลัวด้วยคำว่าพยายาม องค์การบริหารส่วนตำบลคำเนียมส่งเข้าประกวด
ผู้เข้าประกวดหมายเลข 10 นางสาวชนาการทองคำ ชื่อเล่นน้องน้อยนา เกิดวันที่ 19 ธันวาคม 2540 อายุ 25 ปี สัดส่วน 34 27 36 ส่วนสูง 175 เซนติเมตร น้ำหนัก 52 กิโลกรัม ความสามารถพิเศษ รำไทย คติพจน์ประจำใจ เชื่อว่าคุณทำได้และคุณก็ไปได้ครึ่งทางแล้ว องค์การบริหารส่วนตำบลเมืองน้อยส่งเข้าประกวด
ตอนนี้ผ่านไปแล้ว 10 หมายเลขนะครับ ผู้เข้าประกวดหมายเลข 11 นางสาวรัชดาพรมะลิวัน ชื่อเล่นน้องเนย เกิดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2550 อายุ 16 ปี สัดส่วน 34 26 36 ส่วนสูง 171 เซนติเมตร น้ำหนัก 49 กิโลกรัม ความสามารถพิเศษสีซอ คติประจำใจทำวันนี้ให้ดีที่สุด องค์การบริหารส่วนตำบลจานส่งเข้าประกวดเชิญครับ
ผู้เข้าประกวดหมายเลข 12 นางสาวชุติการดวงดาว ชื่อเล่นน้องอิง เกิดวันที่ 11 กันยายน 2549 อายุ 17 ปี สัดส่วน 34 25 36 ส่วนสูง 170 เซนติเมตร น้ำหนัก 65 กิโลกรัม ความสามารถพิเศษ เล่นลีลากรีธา คติพจน์ประจำใจ จงเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด องค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวส่งเข้าประกวด
ให้น้องเข้าที่ยืนก่อนนะครับค่อยมอบดอกไม้นะครับเพื่อไม่ให้น้องเสียสมาธิในการเดินในรอบแรกนะครับ ให้น้องยืนประจำที่แล้วค่อยไปขอมอบดอกไม้นะครับสำหรับท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านที่ให้กำลังใจสาวงามนะครับที่จะมอบดอกไม้นะครับ ผู้เข้าประกวดหมายเลขสุดท้ายหมายเลข 13 นางสาวหาไทยมาศสามสีชื่อเล่นน้องแป้งเกิดวันที่ 3 กันยายน 2542 อายุ 24 ปี สัดส่วน 34 24 35 ส่วนสูง 164 เซนติเมตร น้ำหนัก 52 กิโลกรัม ความสามารถพิเศษรำไทย คติประจำใจทำวันนี้ให้ดีที่สุด องค์การบริหารส่วนตำบลผักแพรวส่งเข้าประกวดครับ
สำหรับในค่ำคืนนี้นะคะมีสาวงามผู้เข้าประกวดด้วยกันทั้งหมด 13 สาวงาม ซึ่งเป็นสาวงามที่เป็นตัวแทนในแต่ละตำบลนะคะที่เข้าร่วมประกวดและก็สาวงามจากเทศบาลตำบลกันทรารมนะคะรวมทั้งหมด 13 สาวงามด้วยกัน ดังนั้นท่านใดนะคะที่ชื่นชอบสาวงามหมายเลขใดเชียร์สาวงามแต่ละหมายเลขที่ท่านชื่นชอบด้วยการซื้อดอกไม้นะคะมอบให้กับสาวงาม ซึ่งคะแนนนี้นะคะคะแนนดอกไม้นั้นก็จะเป็นคะแนนที่สำคัญและก็เป็นกำลังใจให้กับสาวงามที่จะได้รับตำแหน่งขวัญใจชาวอำเภอกันทรารมค่ะ คะแนนดอกไม้นั้นเรานับจาก 1 คะแนนนะคะโดยการซื้อดอกไม้มูลค่า 10 บาท 1 ช่อ 100 บาทเท่ากับ 10 คะแนน และท่านใดที่ประสงค์ที่จะมอบเป็นเงินสดให้กับสาวงามนะคะ เราก็นับได้ 100 บาทเท่ากับ 10 คะแนนเช่นเดียวกัน ดังนั้นในตอนนี้ทุกท่านก็สามารถที่จะมอบช่อดอกไม้ให้กับสาวงามที่ท่านชื่นชอบในรอบที่ 1 ได้ค่ะ
พี่น้องแขกผู้มีเกียรติที่เคารพครับตอนนี้ขึ้นครบทั้ง 13 หมายเลขแล้วนะครับต่อหน้าสายตาประชาชนพี่น้องชาวอำเภอกันทรารมย์ความงดงามในค่ำคืนนี้ห่างหายไปจากอำเภอกันทรารมย์เราเป็นเวลาหลายหลายปีเป็น10 ปีนะครับสำหรับงานนี้นะครับในช่วงนี้น้องสามารถที่จะรับดอกไม้ได้ทุกหมายเลขนะครับก่อนที่จะลงพักในรอบที่1นะครับเชิญนะครับสำหรับผู้ชมนะครับท่านแขกผู้มีเกียรติ ตอนนี้ก็ให้น้องๆได้รับกำลังใจนะครับจาก พี่น้องแขกผู้มีเกียรติแต่ละตำบลนะครับวันนี้ขนกันมาเต็มที่เลยนะครับขนกันมาให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวนะครับไม่ยอมใครเลยจริงๆ
ค่ะ และในขณะนี้นะคะท่านพ่อเมืองของเรานะคะท่านอิทธิพลสุยลาท่านนายอำเภอกันทรารมก็จะมอบช่อดอกไม้เป็นกำลังใจให้กับสาวงามทั้ง 13 สาวงามด้วยกันค่ะ
เดี๋ยวให้นิ่งก่อนนะครับให้น้องรับนิ่งก่อนแล้วก็เราถึงจะให้ท่านนายอำเภอมอบนะครับให้น้อง เข้าประจำที่ก่อนนะครับในหมายเลขที่13นะครับกำลังรับดอกไม้อยู่ ลำดับต่อไปท่านนายอำเภออิทธิพลสุยารานะครับจะให้กำลังใจโดยการมอบช่อดอกไม้ให้กับสาวงามทั้ง13หมายเลขนะครับขอเรียนเชิญครับ
ซึ่งดอกไม้ที่ท่านในอำเภอมอบให้นี้นะคะก็ถือเป็นอีก 10 คะแนนที่สำคัญนะคะสำหรับสาวงามทุกหมายเลขเช่นเดียวกันนะคะ
ถือว่าแต่ละองค์การบริหารส่วนตำบลให้ความสำคัญในการจัดงานหวนคืนอำเภอกันทรารมย์ แล้วก็หนึ่งเทศบาลด้วยนะครับให้ความสำคัญให้การสนับสนุนในการจัดงานในครั้งนี้ถือเป็นนิมิตหมายที่จะเกิดประเพณีวัฒนธรรมประจำอำเภอกันทรารมย์สืบต่อไปอีกนานเท่านาน
ใช่ค่ะในขณะนี้นะคะท่านในอำเภอกันทรารมนะคะท่านอิทธิพลสุยลาท่านก็ได้